ทำไมน้องถึง ไม่กล้าไปที่ที่มีเด็กเล่นกันเยอะๆนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
ที่เขาไม่กล้าไปที่เด็กเล่นกันเยอะๆ เพราะว่าเขากลัวเพื่อนๆจะมาชนเขาไหมนะคะ เขายังเก้งก้างเก้งก้างอยู่ไหม เขายังไม่คล่องแคล่วไหม หรือว่าเขารับไม่ได้ที่เพื่อนเสียงดัง เพื่อนเล่นเสียงดังหรือเปล่านะคะ เราก็มาดูกันให้เห็นรายละเอียดเหล่านี้นะคะ แล้วเราก็มากระทบกับตัวเราเนาะ มาเปรียบเทียบกับตัวเราว่า เวลาเราไปที่ไหนแล้วเราชอบไม่ชอบ เสียงแบบไหนที่เราชอบไม่ชอบ แล้วความรู้สึกเหล่านั้นมันรู้สึกยังไงอ่ะ เรารู้สึกยังไง เราแก้ไขยังไงที่เราโตแล้วเนี่ยนะ แต่คราวเนี้ย ของเด็กอ่ะ เมื่อเขาเจอสิ่งเร้า สิ่งรบกวนเหล่านี้เยอะๆ เขาจะเกิดความกลัวมาก กลัวโลกใบนี้ว่างั้นเถอะ ไม่มั่นใจที่จะ ออกไป ไม่มั่นใจที่จะ ไปสู่โลกภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย เน้นกับการกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านก่อน เพราะว่า ความปลอดภัย ความรู้สึกเอาความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกสบายใจ ความรู้สึก เป็นสุขที่สุดน่ะ จะเริ่มต้นจากที่บ้าน ใช่ไหมคะ 99% เนาะ เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่ มีคนที่เลี้ยงดู ถ้า ที่บ้านยังบังคับ ยัง ดุด่าตี ทำไมถึงทำแบบนั้น ทำไมถึงทำแบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ในเมื่อเขากลัว เขาหวาดกลัว เขาหยุดตัวเองไม่ได้ แล้วเรายังไป เขาขอความช่วยเหลือจากเราอ่ะ เขาขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ แล้วเรายังไป สร้างความกลัวให้น้องมากขึ้น ก็จะกลายเป็นว่าน้องก็จะรู้สึกว่าตัวเองแย่นะคะ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจใน คนรอบข้าง ไม่มั่นใจในธรรมชาติที่จะต้องเจอนะคะ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นพัฒนาการพื้นฐานนี้จึงสำคัญมากนะคะ เล่นกันจดจ่อต่อเนื่องนะคะ สนุกร่วมกันได้ดีนะคะ กล้าคิดกล้าลอง ไม่ใช่คำสั่ง